อันนี้มันเดี๋ยวมันจะมาตึ๊ดขุยคนเดียวนะหญิงใช่หรอ
ตรงนี้
บอกไง
มันเคยเข้านี่คนเดียวเข้านี่ปุ๊บมันเหมือนก็ลั้นนะละ
เดี๋ยว เนี่ย หันก็มันมีเขี้ยวเขี้ยวกล้องอยู่นี่เมื่อจริงหินมันปิกอยู่หูกลางไงดันไปเองวะ
อ๋อมันกับมากล้องไอ้เนาะครับเนาะ
เหมือนไปยันละ
เหมือนอย่างก็เหมือนอย่างเขาใส่ตุนใส่อย่างนี้นะครับเนาะ
เนี่ยมันจะกุ้งใช่ไหมอันนี้เป็นห้องบอก
คืนครับมาซองแบบเปิ้งนะ
ฮะ
ตั้งเอาตั้งเอาคืน
ตั้งซ้ำง่าย ไปใส่นะ เดี๋ยวรอ ว่าตัวไหนที่มัน
ครับพอเจอผม
แบบเลยนี่เนี่ยนี่ได้เลยเนี่ยตะกี้นี่เลย นี่นะ มันเข้าแล้วนี่
อ่ะ
จะกุ้งเปิดฝานี่ นี่มันก็ นี่มันก็นี่จิกุ้งนี่อันนี้ตัวปู้
อืม
เนี่ยเนี่ย
แข็งให้นิดเดียว
งอนี่ เนี่ยมันต้องได้นะก็แค่มันติดนี่
เออ
นี่มันอยู่ไหนนี่
โอเค
นี่สบายไม่ต้องเลย นี่จะได้ขุด งานพอมันเต้นนี่ปิดแฝงนี่มันโมเตี้ยเนี่ย อย่างน้อยกับคณะเขาก็ไปเสียโหจิกูเขาก็ขุด เดี๋ยวมันใจ ไหนละ โอ้โหหาย ถ้าแปลงมามันอันนี้ได้แล้ว
ครับ
นี่กระบอกนี่มันมีเขี้ยวมันก็ไงขึ้นนี้มันได้นะ
ก็ตั้ง
เราต้องตั้งลงมันห้อยถ้ามันดันไง เราเสียบ วาง
แล้วก็ถม
แล้วก็ถมข้าง เอานี่หมูนะ ที่กูมันอยู่ข้างในไง มันเอายาก นี่หูนี่มา นี่หูเปียวเนี่ยได้เขาใส่ก็มันเคี้ยวเนี่ย เขาก็ซุก นี่ไว้ เนี่ย แล้วเปิด เตือนเรื่องมาหูนี่ไง
เจาะไปนะครับเนาะ
เนี่ยเขาก็ ขี้ดินมาโอนนี่เนี่ยหันมีแต่หัน มันก็
ไหน
นี่เนาะ
เดี๋ยวสองขอ
เนาะ คะแนน
เนาะมัน แสงนี่เนาะ
เมื่อแสง นี่มันตัวนี่ หันก็ นี่ นี่ นะ โอ้ เนี่ยอันนี้ตัวแม่ที่กุ้งมีสองอย่างเลย แล้วก็หลังมันนี่ตัวแม่หลังเลี่ยมเลย ตัวผู้หลังลายๆครับ เอ๊ะผมจะได้โค้ด ที่กุ้งนี่อ่ะ
จิ๊บโกงหรือจิ๊บโกง
เนี่ย นี่มันอัน
เก๋เขาเนาะ
อันนี้ขุดเลย ก็ที่ไอ้จะจ้าไล่พอไว้ไง ห่อได้ถ้าดี เนี่ยจะกูแม่นหมดนะเพราะอันนี้แฝงมือที่ เนี่ยอันนี้อึดคือมันเขาล่อมันคือมันเข้าไปเลย เนี่ย โอเค
ค่อยนะ
ตัวหูกันเลิก เนี่ยนี่จะกุนตัวโป้ นะ ตัวโป้ดิ ตัวโป้มันจะนี่แค่ ปีกมันจะ ถ้าตัวแม่หลัง ปีกนี่จะเตรียม เอาไม้ติ่นเป็ดไหนมาฟางสวนนะ บางคนทำให้ ใช่เขาแบบ
โอ้มาซักนี่น่าซื้อแล้วล่ะ
แต่เขาทำอาหารต่อกันนะนี่
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ครับ เนี่ยเขาเนี่ย